มาเด้อจ้า มากินเหลานำแม่ชบาจ้ะ
お茶。
ออกฟันฝ่าหรือว่าถั่วงอกนั่นเอง แซลมอน แซลมอนที่มันแสบแบบ บ่ต้องจิ้มหยังเลยมันก็แสบจ้ะ
กินเด้อ
จ้า สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีพี่น้องปองป่ายสุภุสุขคนจ้ามื้อนี้ก็มาพ้อกับเอกและจาในช่องแม่ชบาพาแซ่บ <laughs> มื้อนี้พามากินเหลาเลยจ้ะเหลาทะเลมีแซลมอนแล้วก็กุ้งแล้วก็มามื้อนี้มากับพ่อใหญ่เติมพ่อใหญ่เติมก็มีเอาแซลมอนนะจ๊ะอาจสิเดียวบ่เห็นแล้วก็มีคนในหน้านี้
คาโรโบนาร่า
โอเค มากินกันเลยจ้า อันแล้วก็มีเนื้อย่างมาความน้อยนึง เดี๋ยวขออนุญาตกินเนื้อย่างก่อนเลยจ้ะอันตำมันเผ็ด เนื้อย่างให้เข้มจ้ะ กระหล่ำ มาเลยจ้ะ มื้อนี้น้องสบายบ่มา ซื้อป่ะ น้องสบายเป็นใครจ้ะ เป็นใครเองเหรอ เป็นใครหัวจะซ่อมเป็นใครแล้วพี่น้อง อืม ครับว่า
おいしい。
เหลากุ้ง เหลาทะเล แซ่บค่ะเห็นปะ อันนี้บ่บ่ได้คนนะหมู เราเห็นปะ เอาลงหน่อยนึงเนาะ ก็กินจะเป็นยากๆเนืดๆ แม่บ่เติม อ๋อ เห็นบ่พี่น้องบ่เห็นก็บ่เป็นหยังเนาะซะเนาะ ตะกี้ก็บ่จัดเด้มากินแล้วค่อยมาจัด มาเด้อจ้า มากินเหลานำแม่ชบาจ้ะ แซลมอนหวานหวาน มันจะมีความฉ่ำ แล้วก็ความมันๆของแซลมอน ได้แล้วจ้าลูก โอเคจ้ะ ได้แล้วจ้า ไม่ยังอ่ะ ไม่สั่งหัวงึก
うん。
งึกตัวโยก
サーモンに
อืม
カルボナーラ合う。
โซ่
美味しい。やる前から絶対美味しいな思ってたけど、やっぱり美味しいよ。
กินแซลมอนกันที่แซ่บอะไรนะ
กินน้ำ
หืม
กินน้ำ
เอาแท้หรือไม่เอาแท้ เอาแท้กับเรากัน บ่ทันตายรำคาญด้วยล่ะ หามรำคาญด้วยอ่ะ ครับ
お茶。กินน้ำお茶。お茶タイ語何？
ออกฟันฝ่าหรือว่าถั่วงอกนั่นเอง อันเดียวกันกับถั่วงอกเลยจ้ะ อันไพ่ว่าเคยกินแล้วอยากรู้ว่ามันคือหยังคือหยังถั่วงอกเลยจ้ะถั่วงอก โอซาบะชา
ชา
อืม
ชา
อืม
กินน้ำชา ดินชา กินชา
อืม แซลมอนแซลมอนที่มันสดๆน่ะ มันสิ หอมหอมกลิ่นแซลมอนบ่คาวเด้หอมกลิ่นแซลมอน แล้วรสชาติมันก็จะละมุนอยู่ในปากแซ่บ กินหยังก็แซ่บ กินหยังก็แซ่บ ตั้งแต่เช้าป่วยมานี่กินหยังก็แซ่บแต่ว่าตอนป่วยเนี่ย บ่ค่อยรู้รสปานใด กุ้งแบบสดๆฉ่ำๆ กะหล่ำว่ามันกินนานอะไรก็แซ่บจ้ะกะหล่ำต้องกินหน้าหนาว หวานกรอบ บ่แม่นแต่ละหม้องสิแซ่บคือกันพร้อมแต่ละหม้องรสชาติก็บ่คือกัน หม้องใดอากาศดี บ่ร้อนอากาศเย็นเย็นสบาย หวานกรอบ
でも、
ฮะ
うん、全部食べた。で、これに、絶対これ美味しいから。タレみたいな。こうやってね。
เป็นไง แซ่บบ่
うん。まだある。
อืมอืมเติม น้ำเฮีย
おい。
เอาสู้ๆเอา <laughs> ช่ำๆไปเลยจ้ะ คำแดง
焼きチーズサーモン。焦げちゃった。あ。
แซ่บบ่เนาะ แซ่บบ่
焼き魚食べてるみたい。うん、うまいはうまいよ。美味しいよ、美味しいよ。
อืม
แม่จ๋า สบายหน่อยกินบ่ได้ท้องแตกเด้อ
บ่เป็นหยังลูกกินเบิดบ่ได้ก็บ่เป็นหยังจ้ะ ท้องจะแตกเร็วสันนะ บ่ต้องกินเบิดก็ได้จ้าลูกจ๋า แซ่บ
นี่คือว่า
เมื่อกี้ว่าสบายหยังก่อนก็เพิ่นจะเติม แซลมอน แล้วก็เอาชีสวาง แล้วก็เอาไฟล้นจี๊ดแล้วก็เอามายองเนสโรยแซ่บกลมๆลองเฮ็ดมือจ้ะแซลมอนชีสแล้วก็เอาไฟล้น จี๊ดรอบนึงแล้วก็เอามายองเนสโรยบางๆมันสิเข้ากันมันสิแซ่บมันสิเคี่ยวเข้าไปอ่ะมันสิได้กินแซลมอนผสมกับชีสแล้วก็สิมีกลิ่นของมายองเนสเข้าไปนำ มันสิเป็นสามอย่างที่มันเข้ากันที่สุดเลยจ้ะลองเบิ่งเด้อ แซ่บ
マヨネーズか。
<laughs>
てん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 。マヨネーズ。マヨネーズ。ペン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 。ペン、あ、かけすぎ注意ね。
แซ่บ
これ何や。醤油、わさび醤油。
มื้อนี้พอดีบ่หลายโพดบ่น้อยโพดพอดี
うん。うんうん。おいしいおいしい。
เบิดปะมาแล้วพี่น้องแซลมอนที่มันแซ่บอะบ่ต้องจิ้มหยังเลยมันก็แซ่บจ้ะ
กินเด้อ
จ้าอืมมันสิหวานแซลมอนมันจะนุ่มละมุนอยู่ในลิ้นแซ่บแซ่บหลายแซ่บแฮงปีกไก่ปีกไก่ย่างย่างให้ลูกลูกมักก็สิอิ่มแล้ววันนี้นะก็สิขอตัวลาไปก่อนกินไปเดี๋ยวขออนุญาตเพิ่นจะเติมกินน้ำก่อนโอเคปะ
オッケー。
คลิปนี้ก็สิขอตัวลาไปก่อนนะจ้าฝากกดติดตามเป็นกำลังใจแล้วก็กดไลค์กดแชร์ให้น้องด้วยจ้าพอกันใหม่คลิปหน้าจ้าไปแล้วจ้าสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
บ๊ายบา
บ๊ายบาย
ย <laughs>